พี่เอื้อมขอคอมเมนต์แบบสุภาพนะคะ คุณจะได้กลับไปดูคลิป ว่าตัดเล็บแบบไหน
เขาก็ โอ้ย
อะไรนะ
ไอ้ตายโอ้ยเล็บอะไรขนาดนี้
คือกลัวมากใช่ไหม ดูนะ ความยาวของเล็บกับหน้าเล็บอะความยาวของเล็บอะใหญ่กว่าหน้าเล็บเราอีก อะไร
มีบานออกนอก ไปนั่งอ่านคอมเมนต์
แต่ถ้าใครคอมเมนต์ไม่ดี คอมเมนต์ว่าขาลูกค้า แบบขอโทษนะคะ สกปรกจังหรือโน่นเนี่ย พี่เอื้อมลบทิ้งหมด
อ๋อ
พี่เอื้อมจะไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์หรอกแต่ว่าบางทีบางคลิปอะเราแบบถ่ายไว้ คือพี่เอื้อมก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่แบบยอมให้พี่เอื้อมถ่ายหรือแบบเป็นแบบไว้ให้ดูว่าเออมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคอมเมนต์ที่ไม่ดีเนี่ยพี่เอื้อมลบทิ้งหมด ลบคอมเมนต์ แต่ลูกค้าพี่เอื้อมส่วนมากจะคอมเมนต์ที่ดีอ่ะเขาอาจจะ ตั้งคำถามว่าทำไมปล่อยไว้ยาวจังทำไมไม่ตัดหรืออะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก เมื่อกี้กำลังจะแซวว่าจะทาสีไหมทาให้ฟรี แค่นี้ คือคนเรามันต้องมีฝังใจอะไรกับเล็บถึงแบบ ไม่กล้าตัดเล็บ ปล่อยให้มันยาวอย่างเงี้ย
ผมเคยไปแช่ที่ริมคลอง
อือฮึ
ที่บ้านแม่กลอง
อือฮึ
ก็แช่ทิ้งไว้เลยครึ่งค่อนวัน
แช่เพื่อ
กะว่าจะตัดเอง
จะไม่กล้า
ผมกลัวว่าเดี๋ยวพอตัดไปแล้วมันตัดเข้าไปลึกเกินเพราะว่ามันตัดง่ายอย่างเงี้ย
อืม อืม
เดี๋ยวเผลอตัดวุดดี
เนี่ยดูดิเป๊ะเลย
ประเด็น แข็ง
เดี๋ยวก่อนเปล่าหรอกพี่ก็
พี่กับเราพูด
ฮะ นี่ดูนะเวลาพี่เอ็มตัดนะ ตัดแล้วก็ดึงออกข้าง เล็บที่ทำให้เราเป็นแผลเกิดจาก เล็บมันยาว พอเล็บมันยาวเราไปชน มันก็จะทำให้เราเป็นแผล เราจะต้องดูแลใหม่ก็คือตัดความยาวออก แล้วเราก็จะไม่เป็น เนาะ ให้เมียตัดให้ หรือว่ากลัว
โอ้ สายตาไม่ค่อยดีใส่คอนแทคเลนส์
โอ้โหพี่ก็สายตาไม่ดีเนี่ยดูเว้นพี่สิ เห็นไหม เวลาตัดเล็บเรานี่ใครใกล้ๆดีนะว่าลูกค้าปิดแมสหมด
อืม
ทำไมเดี๋ยวกระเด็นใส่ ฮะ เล็บที่ทำให้เราเป็นแผลได้ ก็คือเล็บมันยาวนี่แหละ นะ
ไม่ทำไมพี่ต้องตัดไม่เจ็บ
ฮะ
ตัดไม่ความเจ็บเลย
อ๋อทำไมพี่เอื้อมตัดไม่เจ็บ
ฮะ ผมก็เก่งครับแย่นึกว่าจะ
นึกว่าจะเจ็บ
ครับ
อันนั้นคือจินตนาการเกิน คือแต่ละคลิปมันไม่เหมือนกัน เราอาจจะดูคลิปเราดูคลิปพี่เอื้อมปะ
ก็ครับเอาส่งมาให้ดู ผมดูได้ไม่นาน
เพราะเรากลัวใช่ไหม
ครับ
เราอาจจะจินตนาการมากเกินไป
อ่า ผมเคยตัดแล้วดึงเล็บอย่างเงี้ยครับพี่ครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วมันไอ้ตรงโคนแล้วมันเหมือนปลายแหลมๆยาวขึ้นมากว่า
อือฮึ
เล็บเนี่ย แล้วเราดึงขึ้นอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเนี่ยผมเป็นอย่างนี้ยประจำอะ
พี่เอื้อมจะบอกนะเล็บของเราเราไม่ได้มีปัญหาตรงโคน
ครับ
เรามีปัญหาอยู่ตรงแค่ตรงนี้เพราะเล็บเรายาว
ครับ ครับ
พอเล็บเรายาวเราใส่รองเท้าพอมันโดนกระแทกกด
ครับ
มันจะทำให้เล็บเรางุ้ม
อืม
ทรงมันจะงุ้มลงเห็นไหมเนี่ยทรงจะงุ้มลงทีนี้เราก็เลี้ยงให้มันยาวแล้วเราก็ตัดใหม่นะคะตัดแบบมนๆแบบที่พี่เอื้อมตัด
ครับผม
อย่าปล่อยให้มันยาว
อ๋อ
และเราก็จะไม่เป็นแผลอยู่ข้างเล็บ
ครับ อืม
แค่นี้เอง
ครับผม
เจ็บไหม
ไม่
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เป็นอะไรเลย